เรากำลังเดินทางจากดานังไปที่โฮจิมินห์นะคะ ซึ่งใช้เวลาทั้งหมดประมาณ ยี่สิบเอ็ด ชั่วโมงค่ะ จากคลิปที่แล้วเราเดินทางจากดานังนะคะ ขึ้นรถไฟตอน ห้าโมงเย็นค่ะ ซึ่งตอนนี้เป็นเวลา หกโมงเช้า เรายังไม่ถึงที่โฮจิมินห์ค่ะ ระหว่างทางบนรถไฟนะคะ ก็สวยงามนะคะ วิวข้างทางสวยมากเลยค่ะ